สวัสดีค่ะอิสาน บ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับเป็นไงบ้าวดำครับ
ถือติบเข่า แตงเจียวเพียขมๆละค่ะพี่น้องว่าจะกินยังมื้อนี่ เบิ้ง ถือติบเข่าแตงเจียวเพียขมๆโอ้ยอยากได้บักพริกนี่เอาพริกไหมคอยอย่างนี้อันนี้เอาถ้วยไม่ลดมา กันนะค่ะแบ่งไปให้ในหูดำแล้วล่ะ
ทางเซนโคอย่างเงี้ย
มือนี้กระตวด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 อยู่ค่ะมือนี้เป็นข้าวคั่ว คั่วบักพริก มือเป็นมือคั่วข้าวคั่วคือกัน ข้าวคั่วเขากับคั่วไม่ไหม้ค่ะใส่เข้าไปแบบ ขุ่นๆโอ้ พี่น้องว่าเมนูยังเอา สาวเสริมสิซอยจุเด้อค่ะสาวเสริมไปเบิ้งคลิปเพิ่นละสาวเสริมอยากกินกับข้าวไหม ไปเบิ้งพี่หมอนกินแล้วนัดกันอยู่เด้มื้อหน้าอยากกินฝีมือเจ้าของเราแซ่บๆอยู่ ก็เลยสิมื้อนี้ขออนุญาตก่อนเผ็ดๆเบิ้ง เผ็ดถึกใจละ
มาครับ
เบิ้งบักพริกเอาบัดเนี่ยค่ะ ผักกาดเดา หอมป่นกาล่ำบักทั่ว สิมากินกับพี่น้องได้บัดเนี่ยเบิ้ง สิซีมก่อนเด้อมีซื้อเนื้อมาก็เลยให้พ่อกินก้อนหน่อยนึง นี่ถ้าเสริมมากอันนี้
มันชิมมันแซ่บๆปุดๆปุ่นนะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง30 กีบค่ะ ความป่าเนาะพ่อมันบำป่าลงไปหน่อยนึงหมาแบบนี้พี่น้องถ้าเสริมสิซอยไปน้ำกินไปน้ำเด้อค่ะได้เนื้อก้อนมาเนื้อ สอนบ้างเนื้องามๆแม่เป็นผู้เลือกมาให้เนาะ
มาครับ
มึงสะสมสิเลือกอันนี้ออกแล้วก็สิเอาเนื้อมาตั้งโต๊ะเลยแบบนี้พี่น้องกินน้ำกัน เสียบว่าพี่น้องมาเด้อเฮ้ย ผู้ลางคนมันกินอย่างก่อแขวเพิ่นดีเนาะถ้าเสื่อมกับแขวดีอยู่เด้อแต่ว่าถ้าเสื่อมยำเนื้อบ่เก่งซื่อๆนี่ล่ะกินแต่ละเทื่อก็ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง มาสิซอยให้เธอซิมตับบ่าแนวดำมากตับเอาคือบ่เอารถเนี่ยเอา
ครับ ใส่อีกหน่อยนะมันจะได้กินคำเดียวโคตร
นี่เฮ็ดเป็นจังซี่ค่อยแซ่บ พันตับ กินกับข้าวเด้อพี่น้องถ้าเสริมกินในดอกบ่เป็น โดนๆกินเทื่อค่ะ หลายท่านเพิ่นก็เป็นอันเพิ่นก็มากอันกินเนื้ออยู่ แต่ว่าสำหรับพี่น้อง FC สาวเสริมเห็นสาวเสริมกินกับโดนๆกินเทื่อ
หวาน
30 กีบอันนี้เนื้อเขาจะหั่นเป็นลูกเต๋านะค่ะนี่ผักบักพริกใส่ไปเลย แบบนี้ คันพี่น้องบ่กินเนื้อก็เลื่อนผ่านก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง คลิปอันสาวเสริมกินเนื้อจังซี้ ก็
คืออยากครับโดนๆเนี่ย
คิดอยากโดนๆน้องก็สิมากินแนวถนัดก็แม่นพุ่นละตำบักหุ่งข้าวปุ้นแต่ว่าแนวที่ว่าสาวเสริมอยากเนี่ยคือสาวเสริมอยากเข่าเด้เห็นเนื้อเนี่ยเขาอยากกินละลาสาวเสริมก็กินบ่เป็น คืออยากเข่า อยากเขาลาบซีนลาบงัวเนี่ยอยากกินกับข้าวค่อยกินเป็น กินเล่นๆว่าเป็นสำหรับพี่น้องท่านใดที่มักเนื้อ เข้าไปเบิ้งซ่องพี่หมอนค่ะครัวชวนแน่ กินได้สมใจกินแซ่บกินนัวกินเนื้อ สาวอายุน้ำกันนี่ถามกันเรียบร้อยละ สาวเสริมนี่อยากนี่รู้ว่าอยากหยัง อยากตั้งแต่มาห่วงเวลาจมนอกกล้องนะค่ะ บัดนี้พี่หมอนก็คือสาวเสริมนั่นแหละ อยากตั้งเนื้อ <laughs> เขาก็ซอยกันส่งเสริมกันพี่น้องนี่แหละมาเอาทิปเขาดิ หน่อยแท้ คุณทิปนั่นเหมือนละเอาไปไหนไหนหุ่นดำซะสาวเสริมต้องเต็มทิปแบบนี้ มาเลย ว่าไม่เตี้ยสิมาเล่นน้ำเบิ้งแล้วสิได้มาบ่แดดดีอยู่ดิล่ะมื้อนี้นะบ่ได้ติดพายุหยัง นี่ต้องใส่ข้าวคั่วบักพริกคุ้นๆน้ำปลาเค็มๆแน่ จ้าข้าว
ไฟเดียว
เห็นเนื้อบ้างยังไม่กันเลยจ้า ตรงนั้น มันจะเป็นยังไงบ้างอ่ะ อ๋อ เนื้อ แซ่บ ใส่ปิ้ง เนื้อขำเข่าสอง เนาะ
ไฟดีเว้ย
กลับมาได้หมด ว่าพี่น้องถามเขามาหลายว่าสะเสริมกินเป็นบ้าสะเสริมกินเป็นแล้วค่ะแต่กินบ่เก่ง แต่ย้ำอย่างสิกับแซ่บนี่เนี่ยบ่แม่น กินดูบ่ได้นะกินบ่เก่ง กินจุเนี่ยกินผักหลายๆ ผักกระเดาเสาขมมันเบาแม่นอีหลีอยู่บ่พี่น้องว่า ขมคือเก่าเนาะ
ก็ ไงบ่
คันเพิ่นบ่ขมแต่เสริมว่าบ่มีผู้ใดเด็ดมากินเนี่ย เอาย่านตลอด
ไงพวก
ว่าจะให้ร้องแบบ
ป้อมมาเขา
ลองเบิ่งเนาะ
พันหอมพอดีฮะละคำเนี่ย
ตับหวาน
ยังไงพวก
ตะกี้เขาก็เห็นแต่ให้บ้านเขาน่ะ เพิ่นกิน แบบว่าเวลามีงานมีการเนี่ยเพิ่นจะล่มงัว เพิ่นก็กินนั่นบ้าง แต่ซุมื้อกับแฟนผม คือเป็นเมื่อมัน ด่าหลอกด่าร้านน่ะเนาะ
แล้วบางจานถึงว่าจานละ100 กว่าบาทมั้ง ไม่ได้เป็นพันหอมมันหอมมาไหมนะ นี่นะ เป็นซอยคือเป็นเห็นเป็นเห็นไหมเป็นจานเป็นจานมันน่ะ
ไปสิบ้านเนื้อคือ ก็คือหมาเราเพราะมันร้านอาหารแต่ยังแพงเนาะ หัวที่เขาขายเป็นคือ เนื้อแบบว่าพลอยมากเลยเด้อค่ะ ใช่บอกพริกหวานๆ แม่คุณจำว่าอยากจัดเป็นต้าเห็นตั้งแต่เฮ็ดมื้อนั้นที่บัง งามมั้ง
เฮ็ดให้ สถิติไหม ต้นหอมไปหรือเปล่า มันยังไงก่อนหาหน่วยเดียว
มันคือพริกอันจินดาเนี่ยพริกนี่เผ็ด แซ่บปะแซ่บปรุงไหม
ให้เราขวดไหมเนี่ย ขวดเบียร์แห่เนี่ย แห่นี่
แล้วตู้เย็นไว้
ก็ไปดีไหมเนี่ย
ว่ากับเบาได้ จุตอนนี้ให้เบิ้ง จุให้เบิ้งซื้อได้ก็ให้กินบ้าง <laughs> สาวเฉิ่มบอกเพิ่นมา สาวเฉิ่มกินอีหยังกระแตบหมด เพราะว่าอยาก ผักกระเดา ของผม กินอะไรอร่อยหมด ถ้าไม่อยากก็ไม่กิน ฝืนไม่ได้
เอาละ
พอแล้วป่ะ น่าจะ เขาก็ไม่มาแล้วสั่ง
ไม่ครับ
โหระพาขายยุดต้นเขา พ่อกับแม่จุก้อนละ
กลุ่มมึงนี่เนาะกินไฟนี่เนาะ
ว่าเขาว่า
ไฟ
ไฟละลายเลย ครับ
จิ้มจุ่มมันจะแซ่บ
อัน เปลี่ยนเมนูกับร้านอาหารนี่เนี่ยค่ะแม่ซื้อเนื้อมาให้กิน ตอนแรกว่าจะ
ปิ้งปลา ปิ้งปลาตำทั่ว ปลาก็มักไว้แล้วพอดีนะ
จังน้อยก็หิวอีกแล้วล่ะ
ตำบักหุ่งมาเนี่ย
เนื้อแม่เตี้ยมาอีหลี ไว้แล้วปิ้ง น้องใหม่ก็ต้มไปเรียบร้อยแล้วมาแกงเลยแม่เตี้ย แม่เตี้ยกับน้องยุทธค่ะซ่องอัน อร่อยหนัว
ปิ้ง
ไปมาหาสู้กันได้ป่ะ ก็เลยฮักเลย ฮักแพงกัน
ปิ้งที่นี่หอมๆเนาะไฟไม่ค่อย
ครับ
น้ำ
เจ้าต้องแบบนี้ บ้าค่ะ จริงๆอยากร้องตอนนี้ก็นี่อยู่
แต่ยัง
ยันยำบักอาด นับตอนใส่แล้วว่าตอนกินไปจากตอนพี่น้อง นี่เดี๋ยว
แต่พริกนี่น้ำไปเลย
เนื้อตอนยังกินผักหลายๆ เนี่ย เนื้อที่เข้ากันกับข้าวก็คือแจ่ว ผัก โหระพา พริก
โชคดีไหมเขา จนโกนเลย
แซ่บนี่พี่น้อง เขาสำอยากแห้งมือเนี่ยพอดีพอดีเอ้ย ที่เรียกว่าจะกินปิ้งปลามันนี่ ไม่ได้นัดแม่เด้แม่เราต้องซื้อมาให้กิน
ฟังเสียงมันนี่ขัวกับขัวของแท้มันนี่
ขัวกับขัวแล้วค่ะ
ใช่กัน ขัวยาก
ข้าวคั่วเนี่ยบ่แสบบ่ฮ้อน เอาบ่แสบบ่หิว แต่ว่าขัวยากก็บ่พี่เอก ส่วนสีได้ส่วนสีให้สม่ำเสมอ
บ่พี่นี่ขัวขัวเลยดิกรอบรส
ก็มันกินเครื่องเนี่ยออกเลย
เนี่ย
เปิดไหน
ผมตื้มกันป่ะ
มันกินเข้าไปแล้ว เอาไปขัวสามหม้อ บึ้ดเลย จำเป็นมากพริกผงข้าวคั่ว
บ่เดียวก็ซุปบ่เดียวก็ลาบ
เพราะว่าอาหารอิสานเขา เด็ดแต่เหนียวพวกนี้หลาย
เอาอีกบ่พวงบ่
ก่อนนึงเบื่อหมดแล้วพี่น้องเหลือเยอะ แซ่บ มา
โอ้สมอยากอยู่ครับ
เออ ลง เหลืองไหลเนี่ย
ได้เลย
ไปเหงาไง น้องไม่น้อง
ลองไรเงาสั่น
แล้วเสริมสยามขาดมั้ง แล้วเสริมแซ่บ มาเด้อค่ะพี่มอน
ภาษาเสียแล้วเนอะ
แล้วผมบอกแล้วก็ยำขาดบ้างเนื้อนุ่ม คำนี้ก็สิยำโดนเนี่ย
ชมดีนี่
เฮ้ยค่ะ
มันเกิดแล้วเนาะถึงไหนนี่เนาะหาน้ำ วิ่งห้อง
ท้องหลงจากแม่สิสวนเป็นต่ำตอนครับ ไปก้นปูน้อยมาต่ำใส่สิบ่แซ่บอีบ่
พุ่นให้ถึง หรือเสียมไปเลยให้ถึงกัน ให้ถึงกัน
ฮะ แซ่บคักแซ่บเนี่ย มันอยาก กินล่าสุดมื้อไหน สงกรานต์เนาะ ซอยจุน่ะ
ซอยจุสงกรานต์
พุ่นน่ะ เดือนหนึ่งพอดี ได้เดือนหนึ่งก็เลย
แม่น ได้เสียงมันก้นให้เฮืองมาตำหมกตัวของมันคักมันยังเลยเนาะ
ก้นเอาตัวขาวๆอ่อนๆนะคะ มาตำใส่บักต้องแบบนี้เขาเอามาแล้วมาแกะมันยังออกล้างให้สะอาดแล้วมันบ่ค่ะ แช่น้ำปลาไว้บึดเดียว จังสี่คือกันเด้อค่ะ ปูน่ะ พอได้กินอยู่ค่ะ สิเอาสี่ห้าโตเนี่ย เอาละเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ พาพี่น้องมาซอยจุ สำหรับพี่น้องท่านใดบ่แม่นบ่มักแบบว่าคลิปกินนอกกินเนื้อจั่งซี้ก็เลื่อนผ่านก็ได้ค่ะ เพราะว่าพี่น้องมันก็ขอสาวเฉิ่มเข้ามา สาวเฉิ่มก็เฮ็ดให้บ่ได้ดอก อันหมายถึงว่า ผู้ที่เพิ่นบอกให้สาวเฉิ่มซอยจุให้กินดุๆ ก็เฮ็ดให้บ่ได้ แต่ว่าคันคิดอยากอารมณ์มา
ได้กินครับ
ก็ได้กินนะคะ 1 เดือนพอดี 1 เดือนแล้วนะคะ จะได้กินเนี่ยพี่น้อง ล่าสุดก็ตั้งแต่พุ้นละ 13 เมษาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็แซ่บหลายค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ